มอบดอกไม้ให้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมั่นในสัญญา จักจั่นเรไรร้องมา ควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน คำหวานคือรักบริสุทธิ์ แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจาน พี่มาลำพันเดียวดายไร้แฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในกรุงเสียแล้วละหนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดหนอ ทิ้งคนมอซอรอค้างกลางนา ยังคอยถ่าสัญญาหม่องเก่า เที่ยวมาถ่าสัญญาหม่องเก่า เห็นผู้สาวเลาะบ้านใจนั้นบ่สน หลีกบ่พ้นความเก่าความหลัง ย้อนความหวังกับนางมาสะบ่สร้างในใจอ้าย